เมล็ดพันธุ์ปริศนาแห่งป่ากระซิบ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในผืนป่าลึกสุดขอบฟ้า ที่มีต้นไม้โบราณสูงเสียดเมฆและมีเสียงลมกระซิบเล่าเรื่องราวเก่าแก่ป่าแห่งนี้ถูกเรียกว่า ป่ากระซิบ เพราะทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน ใบไม้จะส่งเสียงเหมือนกำลังเล่านิทาน ในป่ากระซิบนี้มีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่ชื่อว่าสปาร์ค สปาร์คไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่พืชแต่เป็น แสงหิ่งห้อยตัวแรกที่เคยเกิดมา แสงของสปาร์คเป็นสีฟ้าอมเขียวอ่อนๆ ที่กระพริบเบาๆ และสปาร์คก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ชีวิตของหิ่งห้อยตัวอื่นมีแค่การกระพริบแสงไปมาสปาร์คอยากทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น วันหนึ่งขณะที่สปาร์คกำลังบินสำรวจถ้ำลึกลับที่ไม่มีใครเคยเข้าถึงก็พลันพบกับเมล็ดพันธุ์ปริศนาเมล็ดนี้ไม่ได้เหมือนเมล็ดพันธุ์ทั่วไปมันเป็นสีดำสนิทราวกับความมืดมิดของอวกาศ และมีเส้นใยสีเงินเรืองแสงพันรอบอยู่เมล็ดนี้สั่นไหวเบาๆราวกับมีชีวิตอยู่ข้างใน อะไรกันนี่ สปาร์คกระพริบแสงถี่ๆด้วยความสงสัยมันไม่เคยเห็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้มาก่อนเลย ทันใดนั้นเสียงลมกระซิบจากป่าก็ดังขึ้น ซาฮา อย่าแตะต้องเมล็ดนั้น มันถูกเรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ซาฮา ใครที่ปลูกมันจะต้องพบกับการผจญภัยที่ไม่มีใครคาดคิด ซาฮา มันอาจจะนำมาซึ่งความงดงาม หรือความวุ่นวาย ซาฮา แต่สปาร์คไม่ได้กลัวสปาร์ครู้สึกตื่นเต้น นี่แหละคือสิ่งที่สปาร์คตามหามาตลอด การผจญภัย การผจญภัยที่พลิกผัน สปาร์คค่อยๆเขี่ยเมล็ดพันธุ์ปริศนาเบาๆเมล็ดนั้นก็ลอยขึ้นมาในอากาศลอยตามสปาร์คออกมาจากถ้ำ เราจะปลูกเธอที่ไหนดีนะ สปาร์คคิด ทันใดนั้น ก็มีเสียงโครมคราม ดังสนั่นอะไรนะ ป่ากระซิบก็สั่นสะเทือน มีต้นไม้ขนาดยักษ์ย้ายสูงเสียดฟ้าต้นหนึ่งกำลังจะล้มลง ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นไม้ผู้ปกป้อง เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในป่ามันกำลังป่วยและกำลังจะล้มทับหมู่บ้านของเหล่าสัตว์ป่า ไม่นะ ต้นไม้ผู้ปกป้อง สปาร์คเห็นภาพเหล่ากระรอกกระต่ายและนกตัวเล็กๆกำลังวิ่งหนีแตกตื่น สปาร์ครีบคิด แล้วก็ตัดสินใจได้ในทันที สปาร์ครีบนำเมล็ดพันธุ์ปริศนาไปวางไว้ที่รากของต้นไม้ผู้ปกป้องที่กำลังจะล้ม เมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ได้โปรด ช่วยต้นไม้ผู้ปกป้องด้วย สปาร์คกระพริบแสงสีฟ้าอมเขียวส่งพลังไปที่เมล็ดนั้น ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมล็ดพันธุ์ปริศนาเริ่มเรืองแสงสีเงินเจิดจ้า แล้วก็ค่อยๆแทงรากลงไปในดินอย่างรวดเร็ว รากนั้นเลื้อยพันไปกับรากของต้นไม้ผู้ปกป้องที่กำลังจะล้ม พร้อมกับที่ต้นอ่อนขนาดจิ๋วค่อยๆผลิใบออกมาจากเมล็ด ใบของมันเป็นสีฟ้าอมม่วงที่สวยงาม ต้นอ่อนนั้นโตขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ในเวลาไม่กี่วินาทีมันก็กลายเป็นเถาวัลย์ขนาดใหญ่ที่มีดอกตูม ดอกตูมนั้นค่อยๆบานออกช้าๆ เผยให้เห็นกลีบดอกไม้ที่เป็นเหมือนเกล็ดอัญมณีสูง และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ดอกไม้แต่ละดอกเปล่งแสงเป็นเสียงดนตรี เป็นเสียงเพลงที่ไพเราะราวกับมีออเคสตราอยู่ในป่า เสียงเพลงนั้นค่อยๆแผ่ขยายออกไป ไปสัมผัสกับต้นไม้ผู้ปกป้อง ทันใดนั้นต้นไม้ผู้ปกป้องที่กำลังจะล้มก็หยุดนิ่ง แล้วค่อยๆตั้งตรงขึ้นช้าๆ ราวกับได้รับพลังชีวิตใหม่ ใบไม้ที่เคยเหี่ยวเฉาก็กลับมาเขียวขจีสดใสอีกครั้ง และที่รากของมันก็มีเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีพันรอบอยู่ สวยงามยิ่งกว่าเดิม ความลับของเมล็ดพันธุ์ เหล่าสัตว์ป่าที่วิ่งหนีตายไปเมื่อครู่ก็ค่อยๆกลับมาดู พวกมันเห็นภาพตรงหน้าแล้วก็ประหลาดใจและดีใจจนส่งเสียงร้องออกมาอย่างมีความสุข ต้นไม้ผู้ปกป้องรอดแล้ว และมีเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีที่เปล่งแสงและเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดเท่าที่เคยมีมาประดับอยู่ สปาร์คบินเข้าไปใกล้เถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีดอกไม้ดอกหนึ่งก็เปล่งแสงเป็นเสียงกระซิบเบาๆขอบคุณนะ สปาร์ค แสงสว่างและความกล้าหาญของเธอ ได้ปลุกพลังของฉัน ฉันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ที่จะเบ่งบานเมื่อได้รับความหวัง สปาร์คเข้าใจแล้ว เมล็ดพันธุ์ปริศนานี้ไม่ใช่แค่เมล็ดพันธุ์ธรรมดาแต่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังและความฝันที่จะเบ่งบานเมื่อใครก็ตามที่กล้าหาญพอจะเชื่อมั่นในสิ่งดีๆและลงมือทำ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาป่ากระซิบก็ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลยเสียงเพลงจากดอกไม้อัญมณีจะดังกังวานไปทั่วป่าทำให้ป่าเต็มไปด้วยความสุขและชีวิตชีวาสปาร์คไม่ใช่แค่หิ่งห้อยธรรมดาอีกต่อไปแต่กลายเป็นวีรบุรุษตัวจิ๋วแห่งป่ากระซิบที่ได้ค้นพบว่าแม้ตัวจะเล็กแค่ไหนแต่ถ้ามีความกล้าหาญและความหวังก็สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดได้ เมล็ดพันธุ์ปริศนาแห่งป่ากระซิบตอนที่สอง การเดินทางสู่ใจกลางแห่งแสง หลังจากที่สปาร์ควีรบุรุษหิ่งห้อยตัวจิ๋วได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันและช่วยต้นไม้ผู้ปกป้องไว้ได้สำเร็จต้นอ่อนอัญมณีก็ได้เติบโตเป็นเถาวัลย์เรืองแสงที่ส่งเสียงดนตรีอันไพเราะไปทั่วป่ากระซิบ วันหนึ่งขณะที่สปาร์คกำลังบินวนอยู่รอบเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีดอกไม้ดอกที่ใหญ่ที่สุดก็เปล่งแสงสว่างวาบแล้วส่งเสียงกระซิบที่ชัดเจนกว่าเดิม สปาร์คเถาวัลย์นี้คือประตู ประตูสู่ใจกลางแห่งแสงที่นั่นมีกุญแจแห่งความจริงซ่อนอยู่ เธอต้องไปนำมันมา ก่อนที่เงาแห่งความเงียบจะกลืนกินเสียงเพลงทั้งหมด เร็วเข้า เวลาเหลือน้อยแล้ว ใจกลางแห่งแสง กุญแจแห่งความจริง เงาแห่งความเงียบ สปาร์คตื่นเต้นจนแสงกระพริบถี่รัว นี่คือการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขาวงกตกระจกแห่งเสียงสะท้อนเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีค่อยๆเลื้อยพันกันเป็นวงกลมแล้วเปิดออกเหมือนประตูหมุนที่เต็มไปด้วยประกายแสงสีรุ้งสปาร์คไม่รอช้าบินเข้าไปในประตูนั้นทันที เมื่อออกมาสปาร์คพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาวงกตกระจกแห่งเสียงสะท้อน ที่นี่เต็มไปด้วยผนังกระจกใสนับร้อยบาน และทุกบานก็สะท้อนภาพของสปาร์คออกมาเป็นพันๆตัว โอ้โอ เยอะแยะไปหมดเลย สปาร์คหมุนตัวไปมา ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่สปาร์คกระพริบแสงจะมีเสียงเงาแห่งความเงียบดังขึ้นมา เสียงนั้นคือเสียงสะท้อนที่บิดเบือนเสียงเพลงจากเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณี มันทำให้สปาร์ครู้สึกง่วงเหงาหาวนอนและอยากจะหยุดกระพริบแสง หยุดกระพริบเถอะ พักผ่อน ไม่มีใครต้องการแสงของเธอหรอก เสียงกระซิบของเงาสะท้อนดังขึ้นเรื่อยๆ สปาร์ครู้ว่าถ้าแสงของมันดับลงมันจะไม่ใช่สปาร์คอีกต่อไปและเงาแห่งความเงียบก็จะกลืนกินมัน ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ สปาร์คตั้งสติ มันจำเสียงเพลงที่ไพเราะของดอกไม้อัญมณีได้ สปาร์คใช้สติปัญญา แทนที่จะกระพริบแสงแบบเดิมสปาร์คเริ่มบินเป็นวงกลมเร็วๆและกระพริบแสงตามจังหวะเพลงที่มันจำได้ แสงของสปาร์คเริ่มรวมตัวกันเป็นลูกบอลแสงสีฟ้าอมเขียวขนาดใหญ่ แสงที่รวมตัวนี้เจาะทะลุกระจกแห่งเสียงสะท้อน แครง แครง ผนังกระจกแตกออกทีละบาน เสียงสะท้อนที่บิดเบือนก็ค่อยๆหายไป เมื่อกระจกทั้งหมดแตกสปาร์คก็พบทางออก ข้างหน้าคือทางเดินที่เต็มไปด้วยคริสตัลเรืองแสงนำไปสู่ใจกลางแห่งแสง ใจกลางแห่งแสงและกุญแจแห่งความจริง สปาร์คบินตามทางเดินคริสตัลไปจนถึงใจกลางแห่งแสง ที่นั่นไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่าสีขาวสว่างจ้าที่เต็มไปด้วยพลังงานที่อบอุ่นและดีงาม ตรงกลางของความว่างเปล่ามีวัตถุหนึ่งลอยอยู่ กุญแจแห่งความจริง กุญแจออกนี้ไม่ได้ทำจากโลหะแต่ทำจากน้ำบริสุทธิ์ที่ลอยตัวเป็นรูปร่างกุญแจและมีแสงสีขาวเปล่งประกายออกมาอย่างอ่อนโยน สปาร์คบินไปแตะที่กุญแจนั้น ฉับพลัน กุญแจแห่งความจริงก็ละลายและซึมเข้าสู่ตัวสปาร์ค แสงของสปาร์คสว่างจ้าขึ้นกว่าเดิมเป็นพันเท่า สปาร์คไม่ได้เห็นอะไรแต่รู้สึกว่าได้รู้ความจริงที่สำคัญที่สุด กุญแจแห่งความจริงไม่ได้ไขประตู แต่ไขใจของเราเอง ความจริงคือความกล้าหาญที่อยู่ในตัวเรานี่แหละคือพลังที่แท้จริง ทันใดนั้นเสียงเพลงจากเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีก็ดังขึ้นอย่างไพเราะและชัดเจนกว่าเดิม ประตูหมุนสีรุ้งเปิดออกอีกครั้ง สปาร์คบินกลับออกมาสู่ป่ากระซิบพร้อมด้วยพลังและความเข้าใจใหม่ บทสรุปที่ตื่นเต้น สปาร์คกลับมาถึงรากต้นไม้ผู้ปกป้องเถาวัลย์ดอกไม้อัญมณีได้เติบโตจนพันรอบลำต้นทั้งหมดทำให้ต้นไม้ผู้ปกป้องกลายเป็นประภาคารแห่งความหวังของป่ากระซิบ เมื่อสปาร์คที่ตอนนี้มีกุญแจแห่งความจริงอยู่ในตัวกระพริบแสงครั้งสุดท้าย แสงสว่างจ้าสีฟ้าอมเขียวก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงนั้นได้ขับไล่เงาแห่งความเงียบออกไปจากป่ากระซิบจนหมดสิ้น และตั้งแต่นั้นมาสปาร์คก็ไม่ใช่แค่หิ่งห้อยตัวแรก แต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งแสงและเสียงเพลงที่สอนให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าจะต้องเจอกับเขาวงกตที่สับสนแค่ไหน หรือเสียงสะท้อนที่ทำให้ท้อใจอย่างไรกุญแจแห่งความจริงที่จะนำพาเราผ่านมันไปได้ก็คือความกล้าหาญที่อยู่ในหัวใจของเราเองนั่นเอง